สวัสดีครับเพื่อนๆ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ unturned Trick by BL Channel วันนี้กับผมจะแนะนำเทคนิคหรือการคราฟอะไรเด็ดๆ เรามาติดตามกันเลยครับ วันนี้ผมจะแนะนำการทำแคมป์ไฟนะครับ แคมป์ไฟมีไว้ตอนกลางคืนให้แสงสว่างกับเรานะครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันว่าแคมป์ไฟต้องใช้อะไรมั่งนะครับ แคมป์ไฟต้องมีไม้ stick กับ stone คือหินนะครับ stick ได้จากต้นไม้ stone ได้จากก้อนหินนะครับ <coughs> พอเรากด craft เราก็จะได้แคมป์ไฟมาครับ เราก็จะมาลองวางกันดูเลยนะ เราวางตรงไหนก็ได้ของ map แล้วเราก็กด F ไฟก็จะลุกครับ ถ้าเป็นเวลากลางคืน มันจะให้แสงสว่างแก่เราครับ แล้ว stone stick ได้มาจากอะไร เรามาดูกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นผมจะพาคุณไปหา stone ก่อนนะครับ คุณต้องมี pick ที่ขุดหินครับ พอคุณมีที่ขุดหินแล้ว เราก็จะไปดูกันว่าเราจะได้ stone มายังไง เราก็ต้องมีก้อนหินนะฮะ ตามภูเขา พอเราเจอก้อนหินแล้วนะฮะ เราก็ทำการขุดมันเลยครับ โอเค ขุดไป ขุดเลย โอเค พอเราขุดหินแตกแล้วนะครับ เราก็จะได้ไอเทมแบบนี้มา เป็นล็อกนะครับ เราจะได้ล็อกมาก่อน ล็อกไม่สามารถเอามาทำเป็นแคมป์ไฟได้นะครับ เราต้องทำการแปรรูปล็อกก่อนครับ เป็น stone ดูนะครับ ล็อกแปรรูปเป็น stone นะครับ เท่านี้เราก็จะได้ stone มาใช้งานแล้วครับ ต่อไป stick เราก็ได้จากการเอาขวานหรือเลื่อยไฟฟ้า มาเจาะต้นไม้นะครับ มาขุดต้นไม้ เราจะไปขุดต้นไม้กันเลย ไป โอเคครับ พอเราเจอต้นไม้ที่เราต้องการจะขุดแล้ว เราก็จัดการลงมือตัดต้นไม้นะครับ ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ในการตัดต้นไม้ โอเคครับ หลังจากที่เราตัดต้นไม้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ stick มา โอเคครับ แล้วก็ได้ไม้มา ถ้าเกิด กดแท็บดูนะครับ กดแท็บดู item ถ้า stick มันได้ยังไม่เยอะจุใจเรา เราสามารถทำการแปรรูปได้ครับ เอาไม้กลมๆที่ได้มาจากต้นไม้ มาแปรรูปเป็นบอร์ด แล้วก็ craft แล้วก็เอาบอร์ดมาแปรรูปอีกทีเป็น เอาบอร์ดมา แล้วก็ต้องใช้เลื่อยนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับบ้านไปเลื่อยก่อน เราต้องใช้บอร์ดกับเลื่อย หั่นชิ้นไม้นะฮะ ให้กลายเป็น stick ถ้าเอาบอร์ดมาแปรรูปอย่างเดียวจะได้เป็นไม้แผ่นสี่เหลี่ยมนะฮะ โอเคครับ เราถึง safe zone ของเราแล้ว เรา ไปเอาเลื่อยหั่นไม้กันเลยดีกว่า โอเค เราจะทำการแปรรูป บอร์ดให้เป็น stick แล้วนะฮะ โอเคครับ นี่ก็จะได้เป็น stick มานะฮะ อย่างภาพที่เห็น แล้วก็แปรรูปเป็น stick เลยจ้ะ โอเคครับ พอเราได้ stick มาอย่าง หนำใจแล้ว เราก็ทำการ มารวมส่วนผสมให้เป็นหนึ่งเดียวนะฮะ ครับ stick stick stone stick คือไม้ที่หั่นแล้ว stone คือหินที่แปรรูปแล้วก็จะได้เป็นแคมป์ไฟอย่างภาพนี่แหละครับ โอเค เราก็ ในเอาแคมป์ไฟมาวางไว้ตรงไหนดีเนาะ เอาวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน ไว้กลางบ้านเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะได้แคมป์ไฟใช้แล้วครับ ในเวลากลางคืน ง่ายไหมครับ เทคนิคง่ายๆ ให้แสงสว่าง กับเพื่อนๆ ในเวลากลางคืน ด้วย stick ผสม stone เป็นแคมป์ไฟ โอเคครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับ unturned by BL Channel นะครับ ครั้งหน้าจะมีทิปเด็ดๆอะไรใน unturned ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วเราจะอัปเดตให้เพื่อนๆชมเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ